เรามาคุยกันเรื่องม้าทรงนะคะ ม้าทรงเนี่ยมีหลายประเภทใช่ไหมคะ อย่างที่เรารู้กันคือมีม้าทรงที่รับพลังงานจากเทพ รับพลังงานจากพระอริยะ รับพลังงานจากเทวดา พวกที่รับงานจากเทวดาหรือเทพเนี่ยก็ต้องมีศีล5เป็นอย่างน้อย แล้วก็กินเจใช่ไหมคะ มีร่างกายที่บริสุทธิ์ ท่านก็จะมาลงได้ 100% แต่ถ้าไม่ได้กินเจก็ลงได้ 25% บางทีก็ 50% นะคะ ถ้าเป็นพ่อปู่ชีวกน่ะท่านจะมาลง 50% แต่หมอนวดเนี่ยเหมือนว่าต้องมีการสวดบูชาระลึกถึงครูบาอาจารย์ ท่านถึงจะมาประสิทธิคือมอบพลังให้ในการเยียวยารักษา แต่ถ้าเป็นครูบาอาจารย์ที่เป็นสายพระอริยะเนี่ยก็แบ่งด้วยกันเป็น2อย่างก็คือพระอริยะซึ่งมีกายเป็นทิพย์กับพระอริยะที่ยังมีขันธ์ห้าอยู่นะคะ การเป็นม้าทรงของท่านท่านก็ใช้ลักษณะเดียวกันคือใช้อภิญญาจิตหรือว่าใช้สมาบัติ8ในการ แบ่งเขาเรียกว่าอะไรแบ่งภาคแบ่งญาณและบารมีมาช่วยประสิทธิให้ในร่างกายของเราเนี่ยมีความเป็นทิพย์สามารถรับพลังงานของท่านได้เป็นฐานบารมีธรรมที่น้อมรับพลังงานของครูบาอาจารย์ ไม่ว่าจะเป็นครูบาอาจารย์ทิพย์หรือว่าเป็นครูบา อาจารย์ที่มีกายสังขารอยู่มีขันธ์ห้าอยู่เนี่ยนะคะ คือยังไม่ตายงั้นแหละว่ากันเถอะ ก็ถ้าเป็นครูบาอาจารย์ที่เป็นพระอริยะซึ่งเป็นสายทิพย์เนี่ยอย่างพ่อปู่เทพโลกอุดร หรือว่าพ่อปู่ชีวก หรือว่าครูบาอาจารย์ที่ครูบาอาจารย์ศรีวิชัย หลวงพ่อพุธ หลวงปู่โต อันนี้ก็จะเป็นลักษณะการน้อมพลังงานของท่าน แล้วก็ท่านก็มาประสิทธิให้ อาจจะมีวิชาที่เราเคยเรียนมากับท่าน ก็อย่างการดูดวงเนี่ยเป็นเรื่องของอภิญญาจิต การเข้าไปรู้วาระจิตอะไรพวกนี้นะคะ แล้วก็การเทศสอนหรือว่ามีความรู้ในการเข้าสมาธิสมาบัติ8ถอดกายแยกจิต หูทิพตาทิพอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็เป็นเรื่องของการฝึกสมาธิแทบทั้งสิ้นเลยนะคะ ส่วน พระอรหันต์ที่ยังมีกายสังขารที่มีขันธ์ห้าอยู่ แต่ว่าเราไปช่วยงานท่านเป็นม้าทรงให้ท่านเนี่ย ท่านก็จะแบ่งญาณบารมีให้ เราก็จะสามารถดูดวงได้ เป็นหมอยาได้ เทศสอนคนได้ เข้าสมาธิระดับสูงได้ ถอดกายแยกจิต มีอภิญญา มีวิชา3 อันนี้ก็คือการน้อมพลังงานของครูบาอาจารย์นะคะ เหมือนในสายหลวงปู่ดู อาจารย์มหาวรพจน์ คือการเดินจิตน้อมพลังงานครูบาอาจารย์ เพื่อฝึกปฏิบัติเข้าสมาธิ เพื่อการปล่อยวางหรือหลวงพ่อไก่นะคะ แล้วก็ยังมีสายครูบาอาจารย์ที่เป็นเกจิหลายๆท่านที่ท่านมีพลังในการส่งมอบพลังงานบริสุทธิ์ให้ แล้วก็นำพาเข้าสู่มรรคผลพระนิพพานนะคะ แล้วเรื่องความสามารถพิเศษอันนี้มันก็แล้วแต่บุคคลแต่ละบุคคลที่มีฐานที่สามารถรองรับได้ไหม ความเป็นทิพย์หรือพลังงานพิเศษ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการที่เราเลยเคยเรียนมาแล้ว เคยศึกษามาแล้ว เคยสำเร็จมาแล้วในวิชานั้นเราก็จะเป็นได้โดยไม่ยาก ส่วนผู้ที่ไม่เคยได้อะไรเลย แต่ว่าฝึกอย่างตั้งใจนะคะ ก็จะได้เรื่องของอภิญญาได้เหมือนกัน มีหูทิพย์ตาทิพย์ หรือว่าการสื่อสารจิตได้ หรือว่าเขาเรียกว่าโทรจิตนะคะ อันนี้ก็เป็นเรื่องอจินไตย เป็นแค่ทางผ่าน เป็นดอกไม้สวยๆข้างทางให้เราได้เด็ดดมนะคะ แต่ไม่ใช่เป้าหมายที่เราจะเข้าไปถึง อันนี้ก็คือเล่าถึงเรื่องพลังงานให้ฟัง แล้วก็จะได้ไม่ต้องสงสัยงงงวยนะคะว่า อะไรมันเกิดขึ้นกับฉัน อยู่ๆฉันก็เห็นผี ผีหลอกอะไรเงี้ย คนนั้นก็มาคุย คนนี้ก็มาคุยต้องการอะไร ก็ไม่ต้องต้องการอะไร ก็แค่ฟังฟังไปถึงเวลาเราก็เข้านอน นอนหลับใช้ชีวิตปกตินะคะ แล้ว อันนี้เราก็อยากจะรู้ต่อไปว่าการเกิดของเราเนี่ยจะเอาวิชาความรู้ความสามารถของเราเนี่ยไปทำอะไร ไม่ต้องสงสัยมากค่ะ ถึงเวลาก็รู้เอง ทำทำไป ถ้าไม่ทำก็โดนลงโทษ ถึงเวลาให้พูดก็พูด ถึงเวลาไม่อยากให้พูดก็ไม่ต้องพูด พูดพูดไปมากเดี๋ยวเขาก็จะหาว่าบ้า ถึงเวลาเราจะไม่ต้องพูดอะไรเยอะ ถ้าพูดไปเขาว่าไม่ดีก็ไม่ต้องพูด พูดให้ฟังเป็นคร่าวๆ เอาไว้ไปพิจารณา ถึงเวลาสมาบัติ8ได้เมื่อไรก็รู้กัน อันนี้คือจบแล้วนะคะ ไม่อยากพูดว่าใครมาบอก ขอจบประเด็นนี้แค่นี้ค่ะ สวัสดี